สนับสนุนโดย ซี พี foton รถบรรทุกและรถบัส คุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี
มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันต่อนะครับในระยะนี้มีคำเตือนออกมาจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาครับที่คาดหมายสภาพอากาศนะครับว่าจะยังคงมีฝนตกหนักซึ่งเสี่ยงจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตามมาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคตะวันออกกับภาคใต้นะครับขณะเดียวกันวันนี้เรายังมีภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมที่ จังหวัดตากนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่สอดให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับเป็นภาพของระดับน้ำท่วมขังครับซึ่งตอนนี้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมการจราจรในพื้นที่แล้วก็มีการรายงานนะครับว่า ระดับน้ำยังคงทรงตัวในบางจุดหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อคืนในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ระดับน้ำในลำห้วยเพิ่มขึ้นทำให้เกิดน้ำไหลเข้าท่วมในเขตเทศบาลอย่างเช่นที่ถนนสายชิดวนาแถวแถวหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สอดแล้วก็ซอยศาลเจ้าจีนแล้วก็ที่ถนนสายสวรรค์วิถีรถยนต์ไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้ นอกจากนั้นยังมีถนนอีกหลายสายที่น้ำได้เอ่อท่วมขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ ขณะเดียวกันทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่อำเภอแม่สอดต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านช่วยกันนำกระสอบทรายไปปิดเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่สำคัญเพิ่ม ในช่วงที่สถานการณ์น้ำที่บ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่หมู่บ้าน แต่ว่าในตลาดริมเมยนะครับระดับน้ำเริ่มลดลงบางส่วนพ่อค้าแม่ค้ายังคงไม่กล้ากลับมาเปิดร้านค้าเพราะว่าสภาพตลาดยังคงเต็มไปด้วยโคลนแล้วก็ขยะที่ตกค้างอยู่หลังจากน้ำลด ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีครับพาท่านผู้ชมไปดูที่บ้านหาดงิ้วตำบลวังกระแจะอำเภอไทรโยคระดับน้ำในลำห้วยบ้องตี้บริเวณถนนฝายน้ำล้นซึ่งเป็นถนนกั้นระหว่างบ้านแม่น้ำน้อยตำบลไทรโยคกับบ้านหาดงิ้วตำบลวังกระแจะปรากฏว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นทำให้ประชาชนอย่างน้อยๆสี่สิบครอบครัวได้รับผลกระทบไม่สามารถใช้เส้นทางข้ามไปมาระหว่างหมู่บ้านได้ชาวบ้านก็เลยต้องตัดสินใจนำเรือท้องแบนแบบนี้นะครับมาใช้กันไปก่อนชั่วคราวเพื่อการสัญจรโดยคาดว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันระดับน้ำในลำห้วยน่าจะกลับคืนสู่ภาวะปกติได้ ขณะเดียวกันทางนายอำเภอไทรโยคก็ได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาลดผลกระทบจากความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนในครั้งนี้ต่อไป ด้านกรมอุตุนิยมวิทยามีการรายงานว่าผลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตามมาได้ส่วนในกรุงเทพกับเขตปริมณฑลครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับ จากเรื่องของสถานการณ์เรื่องของภัยธรรมชาติในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมวันนี้ยังมีอีกหลายประเทศครับซึ่งมีสภาพที่มีความแตกต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นที่ประเทศบราซิลนะครับมีเรื่องของความหนาวเย็นและหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักในรอบหลายสิบปีซึ่งไม่ใช่แต่จะกระทบเรื่องของการเดินทางเท่านั้นแต่ยังกระทบต่อผลผลิตทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะไร่กาแฟซึ่งถือว่าเป็นผลผลิตเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศอีกด้วยขณะเดียวกันครับตอนนี้ถ้าไปดูที่ประเทศจีนตอนนี้ยังคงมีการรายงานเรื่องของน้ำท่วมอยู่ในบางจุดบางมณฑลโดยเฉพาะที่เมืองกวางเจานะครับนี่คือภาพของน้ำท่วมในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน โดยผู้โดยสารที่อยู่ในขบวนรถและก็อยู่ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสาย ยี่สิบเอ็ด ที่เมืองกวางเจาเมืองเอกของมณฑลกวางตุ้งที่จีนต้องรีบหนีขึ้นไปที่บริเวณด้านบนในจุดที่ปลอดภัยหลังจากมีภาพของน้ำไหลเข้าท่วมภายในพื้นที่สถานีซึ่งเป็นผลมาจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาในประเทศจีนนะครับโชคดีครับที่ยังไม่มีรายงานผู้โดยสารบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าภาพนี้นะครับแต่ว่าภาพนี้เป็นคลิปภาพเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์น้ำเข้าท่วมสถานีรถไฟใต้ดินที่อีกที่หนึ่งนะครับที่เมืองเจิ้งโจวในมณฑลเหอหนานภาพจะคล้ายๆกันเพราะว่าครั้งนั้นเมื่อสัปดาห์ก่อนมีภาพฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมไหลเข้าไปในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางจุดสูงระดับเอวของผู้โดยสารแล้วก็มีรายงานผู้ที่เสียชีวิตไปสิบสองคนก่อนที่ทีมกู้ภัยจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ตกค้างอยู่ประมาณสักห้าร้อยกว่าคนออกมาจากสถานีรถไฟใต้ดินนี้อย่างปลอดภัยแต่ว่าล่าสุดในช่วงบ่ายวันนี้เป็นอีกที่หนึ่งก็คือที่มณฑลกวางตุ้งที่เมืองกวางเจาผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยดีนะครับ จากที่จีนครับพาท่านผู้ชมไปดู ภาพมุมสูงเป็นภาพของรถยนต์เกือบเกือบหกสิบคันจมน้ำนะครับเป็นที่จีนเหมือนกันนะครับอยู่ที่ลานจอดรถที่เมืองตันหยางในมณฑลเจียงซู หลังจากที่มีอิทธิพลของพายุยีนฟ้าและทำให้เกิดน้ำท่วมที่อยู่อาศัยและท่วมถนนหลายสายที่เมืองตันหยางระดับน้ำบางจุดสูงกว่าหนึ่งเมตรนอกจากนั้นยังมีรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่มณฑลเหอหนานทางภาคกลางของจีนล่าสุดเพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าสิบเก้าคนแล้วมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบหกคนซึ่งเป็นผลมาจากฝนตกหนักที่เมืองเจิ้งโจวเมืองเอกของมณฑลเหอหนานหนักเรียกได้ว่าเป็นฝนพันปีและก็ทำให้น้ำท่วมท่วมพื้นที่ทั้งมณฑลจนได้รับความเสียหายอย่างหนักมีรายงานผู้ได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านคนจากเหตุการณ์ฝนที่ตกลงมาเที่ยวนี้และทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่นะครับ จากภาพรวมที่จีนครับคราวนี้ข้ามไปดูที่สหรัฐเป็นเรื่องของทอร์นาโดอย่างน้อยๆสองลูกที่เข้าในพื้นที่เขตปกครองบัคเคาน์ตี้ในรัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐตั้งแต่เมื่อวาน โดยทอร์นาโดลูกแรกนะครับเข้าพื้นที่เมืองเบนซาเลมสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับอาคารโชว์รูมรถยนต์ขนาดใหญ่นอกจากนั้นยังทำให้หลังคาพังถล่มลงมามีรายงานผู้บาดเจ็บหลายคนนี่คือผลกระทบจากทอร์นาโดลูกแรกส่วนทอร์นาโดลูกที่สองนะครับเข้าไปที่เมืองเพนซิลเวเนียก็คือใกล้ๆกับเมืองโซบิลีแล้วก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันเบื้องต้นมีการรายงานออกมานะครับว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากทอร์นาโดทั้งสองลูกหลายคนแล้วก็ทำให้ไฟฟ้าดับในบ้านเรือนและก็ภาคธุรกิจไม่ต่ำกว่า แปดพัน แห่งขณะที่อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสหรัฐได้ประกาศเตือนน้ำท่วมฉับพลันในรัฐเพนซิลเวเนียกับรัฐนิวเจอร์ซีย์แล้วก็เตือนภัยทอร์นาโดในพื้นที่ สามในสี่ ของรัฐนิวเจอร์ซีย์อีกด้วยเพราะฉะนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์และเตรียมแผนรับมือกันอย่างต่อเนื่องจากที่สหรัฐนะครับเราจะปิดท้ายกันที่ ภาพของหิมะตกหนักจนผิดปกติครับแถวแถวทางตอนใต้ของประเทศบราซิลซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ยากมากและถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบ ปีทำให้ถนนหนทางและรถยนต์ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะมีรายงานนะครับว่าอุณหภูมิบางจุดของประเทศบราซิลลดลงไปแตะเกือบเกือบลบแปดองศา มีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สามสิบสาม เมืองที่เห็นภาพของหิมะตกลงมา โดยทาง สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของ
Foi mais um dia gelado em Tangará do Sul, na Serra Gaúcha.
บราซิลรายงานนะ ครับว่า หิมะที่ตกลงมาในครั้งนี้เป็นผลมาจากมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกระลอกใหม่และเป็นคลื่นความหนาวระลอกที่สามที่เข้าพื้นที่บราซิลโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้และแน่นอนไม่ใช่แต่จะกระทบกับเรื่องของการเดินทางสัญจรผ่านไปมาของประชาชนเท่านั้นแต่ว่ายังส่งผลกระทบต่อผลผลิตที่เพาะปลูกของบราซิลด้วยโดยเฉพาะไร่กาแฟกับไร่อ้อยในรัฐเซาเปาโลหลังจากเพิ่งได้รับผลกระทบและก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากน้ำค้างแข็งและลูกเห็บตกตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนครับ จากเรื่องของสภาพอากาศและผลกระทบจากภัยธรรมชาติบนโลกคราวนี้พาท่านผู้ชมนะครับไปดูภารกิจนอกโลกกันบ้างเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างโมดูลที่ทางการรัสเซียส่งขึ้นไปบนห้วงอวกาศเพื่อเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาตินะครับถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในรอบ สิบสี่ ปีเลยทีเดียวแต่ปรากฏว่าในช่วงที่มีการเชื่อมต่อนะครับมีปัญหาขัดข้องเล็กน้อยโชคดีครับที่นักบินอวกาศที่ขึ้นไปพร้อมๆกันกับโมดูลที่ถูกส่งขึ้นไปบนห้วงอวกาศนั้นปลอดภัยดีทุกคนนะครับ โดยโมดูลห้องทดลองอเนกประสงค์นายูก้าน้ำหนักประมาณสัก ยี่สิบ กว่าตันของสำนักงานอวกาศของรัสเซียได้ถูกเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาติเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่โมดูลลำนี้ถูกส่งขึ้นไปจากฐานปล่อยจรวดแถวแถวแหลมไบโคนูที่ประเทศคาซัคสถานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ใช้เวลา แปด วันครับกว่าที่จะเดินทางไปถึงที่สถานีอวกาศนานาชาติ โดยหลังจากใช้เวลาเชื่อมต่อประมาณสักสามชั่วโมงนักบินอวกาศที่ขึ้นไปพร้อมกันสองคนก็ได้เปิดประตูเชื่อมต่อระหว่างโมดูลกับสถานีอวกาศนานาชาติ แต่อย่างที่รายงานไปครับปรากฏว่าในขั้นตอนเชื่อมต่อตรงนี้เกิดปัญหาขัดข้องที่ระบบควบคุมการทรงตัวเล็กน้อยโชคดีที่นักบินอวกาศปลอดภัยซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในรอบ สิบสี่ ปีหลังจากที่ภารกิจนี้ถูกเลื่อนมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยทางผู้จัดการโครงการสถานีอวกาศนานาชาติของนาซาบอกว่าตอนนี้สถานีอวกาศนานาชาติตกอยู่ในสภาพการสูญเสียการควบคุมไปชั่วชั่วขณะหลังจากที่มีการเชื่อมต่อโมดูลของรัสเซียสาเหตุสำคัญมาจากเรื่องของการเกิดการจุดระเบิดที่โมดูลที่มันเกิดขึ้นมาแบบในลักษณะกระทันหันและทำให้สถานีต้องหมุนหลุดออกจากตำแหน่งปกติไปเล็กน้อยซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นครับในช่วงเวลาที่โมดูลค่อยๆไปเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาติและมีข้อผิดพลาดแถวๆตัวจุดระเบิดขับดันทำให้ขาดการติดต่อกับหอบังคับการกับภาคพื้นดินนานประมาณ สี่สิบห้า นาทีและหลังจากนั้นนะครับ หน่วยงานภาคพื้นดินก็สามารถนำเข้าสู่ภาวะปกติได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ทางการรัสเซียก็กำลังตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่นะครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุขัดข้องในจุดที่เป็นจุดระเบิดนะครับ ซึ่งตอนนี้นักบินอวกาศที่ประจำอยู่ที่สถานีอวกาศนานาชาตินะครับทุกคนไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆนะครับมีปัญหาแค่ในส่วนของระบบเชื่อมต่อแต่ว่าใช้เวลาไม่นานไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็ทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติโดยปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้ทางนาซาเองนะครับต้องกลับมาพิจารณาใหม่ในการตัดสินใจเลื่อนการส่งยานขนส่งอวกาศที่ชื่อว่า Starliner จากเดิมนะครับมีกำหนดว่าจะส่งยานลำนี้นะฮะในวันนี้ สามสิบ กรกฎาคมเลื่อนออกไปอีกอย่างน้อยๆประมาณสัก สามถึงสี่ วันน่าจะเป็นวันที่ สาม สิงหาคมเพื่อที่จะพิจารณาตรวจสอบข้อมูลไปดูภาพรวมของสถานีอวกาศนานาชาติให้แน่ใจก่อนที่จะจัดส่งยานขึ้นไปเพราะว่ามันมีเรื่องของความปลอดภัยของนักบินเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันอีกช่วงหนึ่งนะครับกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลายประเด็นรออยู่กับ tnn ข่าวค่ำนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาแสดงความเสียใจต่อผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ซึ่งยืนยันว่ารัฐบาลได้แก้ปัญหานี้อย่างเต็มที่แล้วและไม่คิดถอดใจจะลาออก สักครู่ครับ
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove
เรื่อง